ขบวนรถเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถ ด่วนขบวนที่ห้าสิบเอ็ดต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ นะครับซึ่งล่าช้ามาจากกำหนดเวลาเดิมประมาณ ประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ นำโดยดีเซล สี่หนึ่งสี่หก นะครับ รู้สึกว่าตู้อาจจะยาวขึ้นนะฮะ ขบวนที่ห้าหนึ่งการโดยสารเรียบร้อยออกกมสิบเอ็ด ไปแล้วนะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับล่าช้าประมาณ ยี่สิบเจ็ดนาทีโดยประมาณนะครับ คืนนี้ขบวนห้าหนึ่งชั้นสามเยอะเป็นพิเศษนะครับ เนื่องด้วยวันที่ถ่ายวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับตรงกับ ก่อนวันแม่แห่งชาติเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะครับคนกลับบ้านก็เยอะพอสมควร นะครับ